รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับอย่าลืมนะครับอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามเราก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเอาไว้ด้วยนะครับเป็นช่องทางหนึ่งในการฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับธนาคารออมสินร่วมส่งเสริมสถาบันครอบครัวด้วยการเปิดตัวสินเชื่อเคหะกตัญญูดูแลบุปการีไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดินพร้อมบ้านหรือสร้างต่อเติมซ่อมแซมและไถ่ถอนจำนองกับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 0% ในปีแรกโดยผู้กู้จะต้องเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาปู่ย่าตายายของตนเองหรือบิดามารดาของผู้สมรสโดยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันไม่น้อยกว่า1ปีและมีหลักฐานการหักลดหย่อนภาษีค่าอุปการะเลี้ยงดูไม่น้อยกว่า1ปีสนใจสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง30มิถุนายนศกนี้หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ GSB Call Center โทร 1115 1115 และ www.gsb.or.th สนใจเชิญได้นะครับส่วนทางเลือกในการลงทุนครับบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 19/17 กองนี้อายุประมาณ6เดือนเสนอขายระหว่างวันที่31พฤษภาคมจนถึงวันที่6มิถุนายนนี้นะครับกองนี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV ประมาณการผลตอบแทนจะอยู่ที่ 1.5% ต่อปี 1.5% ต่อปีกองนี้ลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเสนอขายระหว่างวันที่31พฤษภาคมจนถึงวันที่6มิถุนายนนี้สนใจกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 19/17 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 026746488 026746488 แล้วกด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับคุณผู้ฟังครับไทยเรนนาคาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโปรไทยเรนนาคาวันธรรมดาน่าเที่ยวเช่ารถวันธรรมดาราคาพิเศษนะครับเช่ารถทุกรุ่นทุกสาขาทั่วประเทศเริ่มต้นรถเล็กขับง่ายมิตซูบิชิมิราจวันละ550 บาทพิเศษรถใหญ่นั่งสบายมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตหรือโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เพียงวันละ 1,280 บาทตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึง 30 กันยายนนี้จองและชำระง่ายๆแค่คลิก thairentacar.com หรือขอรับโปรโมชั่นได้ที่เคาน์เตอร์ไทยเรนนาคาทุกสาขา นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษไทยเรนนาคารักคนไทย Return เช่ารถอีโคคาร์ในราคาพิเศษทุกวันจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ด้วยนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไทยเรนนาคา 1647 1647 เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับและก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทางศุภาลัยจำกัดมหาชน ศุภาลัยคว้ารางวัล BCI Asia Top 10 Developer Awards ต่อเนื่อง 7 ปีซ้อนนะครับโดยคุณกิตติพงศ์ศิริลักษณ์ตระกูลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานก่อสร้างอาคารสูงบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนรับรางวัล BCI Asia Top 10 Developers Award 2017 จากบริษัท BCI Asia Construction Information จำกัดและ Future Art Journal โดยมอบรางวัลนี้ให้กับโครงการคอนโดมิเนียมจำนวน 3 โครงการก็คือศุภาลัยไลท์รัชดา นาราธิวาส สาทร ศุภาลัยลอฟต์สถานีแครายและศุภาลัยลอฟต์สถานีตลาดพลูซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่บริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยโดยการคัดเลือกจากผลงานการออกแบบโครงการที่มีความโดดเด่นและมีคุณภาพอีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับส่วนช่วงนี้ครับไปดูกันที่กรณีศึกษาของศุภาลัยจำกัดมหาชนถึงความสำคัญของทำเลนะครับและไปดูเรื่องของตลาดแนวสูงที่จับกลุ่มนะครับกลางบนขึ้นไปจะเป็นอย่างไรผมเชิญคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณไตรเตชะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ถามทีไรกับคนในแวดวงอสังหาก็จะบอกว่าทำเลทำเลและทำเลอันนี้เป็นคาถาสำคัญของการประสบความสำเร็จในการลงทุนหรือการเข้ามาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์คำนี้เนี่ยยังเป็นจริงอยู่ไหมครับคุณไตรเตชะครับ
คงเป็น factor ที่สำคัญที่สุดแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
สำคัญที่สุดแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ครับก็เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆอสังหาริมทรัพย์เนี่ยข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือทำไมคนบอกว่าราคาอสังหามันวิ่งขึ้นเรื่อยๆมันไม่ค่อยลงสมมติที่ดินเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ มีการพัฒนาตึกขึ้นมาหนึ่งตึกมันก็จะอยู่อย่างนั้นไปหลายสิบปีถูกไหมครับเมื่อโดนจับจองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำเลเหล่านั้นมันก็จะมี ที่ดินให้เหลือน้อยลง ในการพัฒนาราคามันก็เลยวิ่งขึ้นดูเหมือนเป็นธรรมชาติแต่จริงๆไม่ใช่
อา ครับ
นะครับมันคือการที่ทำเลนั้นมันเจริญเติบโตขึ้นและที่ดินว่างเปล่ามันเหลือน้อยลง
อืม ครับ
จากที่เคยซื้อที่ดินเขาเรียก green field นะครับก็คือเป็นที่รกร้างอยู่นะครับมาเคลียร์ที่ขึ้นตึกได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นซื้ออาคารพาณิชย์หรือซื้อบ้านมาทุบ
อา อืม
แล้วก็ขึ้นตึกเพราะฉะนั้นถามว่ามูลค่ามันเพิ่มขึ้นไหมมันแน่นอน
เพิ่มขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นถามว่า location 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 แบบที่เขาบอกเนี่ย
ครับ
มันใช่เลยแปลว่าถ้าเรายิ่งไปจับจองที่กลางเมืองเร็วขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่มันจะเพิ่มขึ้นในมูลค่าก็มากขึ้นเท่านั้น
มิน่าล่ะผมเคยคุยกับหลายท่านเลยเขาบอกว่าเขายอมจ่ายแพงกว่าเพื่อซื้อทำเลใจกลางมากกว่าที่จะไปซื้อที่มันถูกลงแต่ว่าอาจจะได้ไกลออกไปแม้จะได้พื้นที่มากกว่าก็ตามด้วยเหตุผลนี้ใช่ไหมครับคุณไตรเตชะ
ใช่ครับแล้วก็ประกอบกันก็คือมันช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับ
เออ
นอกจากมูลค่าที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะมันอยู่กลางเมืองแล้วมันหายากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันเนี่ยนะครับ
ๆครับ
ก็มีอีกอย่างหนึ่งคือการเดินทาง
การเดินทาง
นะฮะสมมติคนส่วนใหญ่ทำงานกลางเมืองหลายคนถามว่าถ้าเราได้ที่อยู่อาศัยกลางเมืองใกล้ที่ทำงาน
อืม
มันก็ใช้เวลาในการเดินทางน้อยลงมองมุมนั้นเนี่ยมันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเหมือนเป็น investment ที่ดีขึ้น
ครับ
แถมยังมี upside ในด้านของมูลค่าเพิ่มของที่ดินที่เพิ่มขึ้นอีก
ผมขอกรณีศึกษาสักแห่งหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นแหล่งแถวแถวสุขุมวิทล่ะสุขุมวิทเนี่ยทำเลตรงนี้ช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยมันเข้าสูตรมันเข้าทฤษฎีที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ไหมครับ
แน่นอนครับสุขุมวิทนี่ต้องเรียนว่าเป็นหนึ่งในทำเลที่เป็นทำเลทองมาเป็นหลักสิบ สิบปีแล้ว
เป็นทำเลทองเป็นดาวค้างฟ้ามานานแล้วนะ
และคงเป็นต่อไปอีกสักพักเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาพูดถึงศูนย์กลางธุรกิจคนอาจจะนึกถึงสีลมสาทรก่อนเลยแต่จริงๆแล้วอาคารสำนักงานแถวสุขุมวิทโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งอโศกสุขุมวิทและเพชรบุรีเนี่ยมีสำนักงานไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยนะครับ
อืม อืมอืม
รวมถึงยังเป็นที่ที่คนนิยมอยู่แล้วนะคนไทยนิยมเพราะว่าร้านอาหารมีอยู่เยอะโรงเรียนดีๆสำหรับลูกหลานมีอยู่เยอะมากนะครับทั้งไทยและนานาชาติแล้วก็ที่คิดว่าคนอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงมันคือจริงๆในด้าน
ใช่ ครับ
access ก็คือความสะดวกในการเดินทางไปทุกๆที่นะครับ
อืม
คนไทยเนี่ยชอบบอกว่าสุขุมวิทมันก็ไม่ได้อยู่กลาง
อืม
แหล่งทำงานแบบสาทรสีลม
อา
ซึ่งเป็นแหล่งทำงานแบบดั้งเดิมนิดนึง
ครับ
หรือ CBD แห่งใหม่ที่คนบอกว่ามันจะไปอยู่ที่พระราม
อืม
9มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็จริงแต่ถ้านึกดูดีๆแล้วสุขุมวิทเนี่ยเป็นจุดที่เชื่อมระหว่าง
ครับ
CBD เก่าและใหม่2แห่งนี้ก็คือถ้าเราออกมาจากทางสีลมสาทรนะครับวิ่งพระราม4เลี้ยวซ้ายมาก็จะถึงสุขุมวิทใช่ไหมครับ
ครับ อืมๆๆๆ
ตรงต่อไปบนอโศกก็จะไปชนกับตัวพระราม 9 นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า
อาใช่ๆ
CBD หลักๆที่คนมองว่าในอนาคตเนี่ยมีทั้ง CBD เก่านะครับสาทรสีลม
อืม
CBD ใหม่คือพระราม9มีสุขุมวิทแล้วก็อโศกเนี่ยเป็นตัวเชื่อม
ครับ
แปลว่าไม่ว่าจะเลือกทำงานที่สีลมสาทรหรือพระราม9อยู่แถวสุขุมวิทก็ไปได้ทั้งคู่
อืม สุขุมวิทเชื่อมได้หมดเลย
เชื่อมได้หมดเลยนะครับ
แล้วก็มีทั้งรถ BTS แล้วก็รถไฟฟ้า MRT ด้วยใช่ไหมครับ
และรวมถึงทางด่วนที่เชื่อมไปได้ทุกที่จริงๆนะครับ
เอ๊ะตรงนั้นมันจะใกล้ๆ Airport Rail Link ด้วยไหม
ใกล้ Airport Rail Link ด้วยครับ
หรือถ้าจะให้ครบนะ <laughs> มีท่าเรือด่วนด้วยป่ะ
มีท่าเรือคลองแสนแสบนะครับซึ่งจริงคนก็ใช้กันค่อนข้างคับคั่งนะครับ
คุณไตรเตชะวิเคราะห์แนวโน้มการเติบโตของโซนสุขุมวิทเนี่ยเทรนด์แนวโน้มต่อไปจะเป็นยังไงครับ
มันจะเป็นที่ที่ชาวต่างชาตินิยมมากที่สุดต่อเนื่องแน่นอน
ญี่ปุ่นหรือยุโรป
ทั้งคู่นะครับต้องเรียนเลยว่าญี่ปุ่นนี่สุขุมวิทฝั่งตะวันตกนะฝั่งเลขคี่นะครับต้องเรียนกันนะฝั่งเลขคี่นะครับแทบจะเป็น
ทั้งคู่เลย
headquarter ของชาวญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ญี่ปุ่นจะอยู่ฝั่งเลขคี่
ญี่ปุ่นอยู่ฝั่งเลขคี่แน่นอนชาวต่างชาติที่เป็นตะวันตกอาจจะไม่ได้มาหรือ crazy ฝั่งเลขคี่เหมือนชาวญี่ปุ่นก็ตามนะครับแต่ก็อยู่สุขุมวิทเป็นหลัก
ครับ อืม
เพราะมันมีทุกอย่างพร้อมสำหรับเขา แปลว่าถ้ามี expat มาในเมืองไทยหลังจากนี้นะครับถ้าเราไปดูเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นสำหรับ expat ก็ตามจะเห็นว่าเขาก็จะแนะนำกันว่าอยู่สุขุมวิทดีที่สุดเพราะมันสะดวกอย่างนั้นอย่างนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักเลยที่ drive ให้คนที่จะเข้ามาอยู่ใหม่ hand pick เลยว่าไม่ว่าฉันจะทำงานที่ไหนก็ตามอยู่สุขุมวิทแล้วมันดีต่อบุตรหลานที่จะไปโรงเรียนที่จะไปช้อปปิ้งจะไปทำอะไรก็ตามสะดวกทั้งหมดคนไทยเองก็มองว่าสุขุมวิทเนี่ยเป็น address ที่มัน prime ที่สุดเพราะว่าก็มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะครับ
ซื้อไว้อยู่เองก็พร้อมแล้วก็ดูภูมิฐานในขณะเดียวกันถ้าจะปล่อยเช่าก็สามารถปล่อยเช่าได้ราคาสูงเพราะลูกค้าก็เป็นต่างชาติกระเป๋าหนักทั้งนั้นเลยโซนนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมขอตัวอย่างจริงซะหน่อยได้ไหม
ครับ
เห็นทางศุภาลัยเนี่ยไปเปิดโครงการคอนโดมิเนียมสุดหรูที่สุขุมวิทอยู่ด้วยนะครับที่บอกว่าเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดมูลค่าสูงที่สุดของศุภาลัยจำกัดมหาชนตกลงที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะ
เรามีเปิดตัวโครงการศุภาลัยออเรียนทัลสุขุมวิท39เราก็ได้ที่ดินที่เป็นทำเลที่ดีมากนะครับอยู่ในซอยสุขุมวิท39นะครับซึ่งเป็นถนนหลักที่จะเชื่อมต่อทั้งสุขุมวิทแล้วก็เพชรบุรีอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม อืม
เราได้ที่มาประมาณ10ไร่นะครับก็จะมีการทำโครงการขนาดใหญ่เลยนะครับมูลค่าโครงการรวม 10,000 ล้านบาทก็ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราทำโครงการมาเลย
มูลค่าโครงการนับหมื่นล้านนะครับ
ครับ
ชื่อโครงการว่า
ศุภาลัยออเรียนทัลสุขุมวิท39ครับ
ศุภาลัยออเรียนทัลสุขุมวิท39นะครับใน10ไร่เนี่ยลักษณะโครงการในพื้นที่10ไร่จะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นโครงการพักอาศัยนะครับ4อาคาร
4อาคาร
นะครับ2อาคารสูง25ชั้นแล้วก็อีก2อาคารสูง35ชั้น
25ชั้น2อาคาร35ชั้นอีก2อาคาร
ใช่ครับแล้วก็มีอาคารจอดรถแยกต่างหากครับสูง9ชั้นก็จะทำให้เรามีที่จอดรถรองรับได้ 100% ของจำนวนยูนิตนะครับซึ่ง
ไม่ต้องแย่งเลย
ไม่ต้องแย่งเลยเพราะเราคิดว่าสำคัญมากนะครับ ลูกค้า ที่อยากจะอยู่ทำเลแบบนี้เขาไม่อยากจะต้องมีความเป็นกังวลว่ากลับบ้านไปมีที่จอดรถหรือเปล่า
ใช่
นะครับอันนี้เรามีพร้อมอยู่แล้วนะครับรวมถึงชาวต่างชาติที่อยากอยู่ในทำเลนี้แต่ว่าหลายคนไม่นิยมที่จะมีรถส่วนตัวนะครับเราก็มีรถรับส่งให้ด้วยเช่นกันครับ
ครับ อันนี้ดีเลยแล้วก็ตรงเป้าเข้าประเด็นสำหรับสไตล์ของผู้ที่มีความต้องการในทำเลย่านนั้นนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ตัวชื่อโครงการก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ารูปแบบก็จะเป็นสไตล์
พูดถึง ครับ
Oriental นะครับจะเป็น Modern Oriental
เป็น Model Oriental ที่ก็บอกว่าอะไรนะ Luxurious Model Oriental เหรอครับมันจะเป็นยังไงฮะ
ครับ ก็จะเป็นความหรูหราแบบตะวันออกที่ทันสมัยสื่อสารถึงความมีคลาสของโครงการนะครับแล้วก็ทำเลที่ตั้งที่ดีของโครงการนะครับ
อืม ครับ
รวมถึงเราก็นำสิ่งที่คิดว่าคนที่อยู่ในสุขุมวิทขาดคือพื้นที่สีเขียว
ใช่
นะครับบังเอิญจะหาโครงการขนาด10ไร่ในสุขุมวิทไม่มีอยู่แล้ว
<laughs> อ่า
เรามีที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้เราใส่พื้นที่สีเขียวไปรวมกันมากกว่า3ไร่
บางคนบอกว่าสวรรค์เลยนะการอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็อยู่ใกล้กับพื้นที่สีเขียวด้วยใน10ไร่เนี่ยในโครงการศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท39มีพื้นที่สีเขียวถึง3ไร่เลยแหละ
ใช่ครับ
โอ้ 30% เลยนะ
ครับ
โอ้ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะโอ้โห
ก็เราคิดว่ามันเป็นโจทย์ที่ลูกค้าในสุขุมวิทหลายคนอยากได้แต่ไม่มีคำตอบให้
นี่คือตอบโจทย์เลย
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่คนที่อยากจะอยู่แถวสุขุมวิทเนี่ยเคยอยากได้แล้วมันขาดหายไปมาเติมเต็มในโครงการศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท39ของศุภาลัยนี้เองนะครับ
ครับ
ที่บอกว่า25ชั้น2อาคารและ35ชั้น2อาคารอาคารจอดรถสูง9ชั้นอีก1อาคารนะครับทั้งหมดห้องพักสักกี่ยูนิตครับ
ครับจะมีห้องพัก 1,046 ยูนิตนะครับแล้วก็มีร้านค้าอีก8ยูนิตนะครับแต่ตอนนี้ร้านค้าทั้ง8ยูนิตเนี่ยหมดไปแล้ว
ครับ นะครับพันกว่ายูนิตสำหรับห้องพักเนี่ยมีหลายขนาดมีหลากหลายรูปแบบด้วยใช่ไหมครับ
ครับห้องเรามีตั้งแต่เริ่มประมาณ1ห้องนอนนะครับ
อืม
จนถึง4ห้องนอนตัวนี้มันเพนท์เฮาส์นะครับ
อืมอืมอืม
ขนาดก็เริ่มตั้งแต่39ตารางเมตรนะครับก็จะเห็นว่าห้องที่เล็กที่สุดก็ยังขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับที่ developer เจ้าอื่น offer ในปัจจุบันนะครับ
ครับ
ถึงใหญ่ที่สุดเนี่ย355ตารางเมตรเป็น4ห้องนอน
เล็กสุด39ใหญ่สุด355ตารางเมตรใช่ไหมครับ
ครับ
ห้องนอนตั้งแต่1 2 3ห้องนอนแล้วก็สูงสุดเป็นเพนท์เฮาส์4ห้องนอนด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นประมาณแค่4ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็จะสูงที่สุดก็คือห้องเพนท์เฮาส์เนี่ยประมาณ53ล้านบาท
เริ่มต้น4ล้านนะครับสูงสุดประมาณสัก53ล้านนะครับ
ครับ
สำหรับศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท39นะแบบพูดเนี่ยมันก็ให้ภาพประมาณนึงนะแต่ชักอยากจะเห็นภาพแล้วสิ <laughs> มีห้องตัวอย่างไหมหรือว่าจะมีการเปิดตัวให้คนที่สนใจเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปสัมผัสอย่างใกล้ชิดสักเมื่อไหร่ครับคุณไตรเตชะ
ครับจริงๆต้องเรียนว่าโครงการนี้เนี่ยเรา มีการเปิด Public ไปแล้วในตอนเดือนมกราคมนะครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ณตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีห้องตัวอย่าง
เออตอนนี้ห้องตัวอย่างเสร็จแล้วเหรอครับ
ตอนนี้เพิ่งเสร็จเลยครับ คือตอนนั้นยังไม่มีสำนักงานขาย
อ๋อ
ไม่มีห้องตัวอย่างใดๆทั้งสิ้นนะครับ
<chuckles>
มี activity ในการเปิดตัวแค่ประมาณไม่กี่วันเท่านั้นเอง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยห้องตัวอย่างที่ตั้งของโครงการเลยเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อืม ครับ
เราก็จะมีการจัดงานเพื่อจะเรียนเชิญลูกค้าเข้ามาชมเป็นครั้งแรก ๆ เลยนะครับที่ตั้งโครงการเลยนะครับ
อืม
ในซอยสุขุมวิท
ครับ
39 นะครับ
ครับ
ใกล้กับชินเซ็นฟิชมาร์เก็ตนะถ้าใคร
อืม
นึกถึงได้ก็จะเกือบจะติดกันเลย
อยู่ในซอยสุขุมวิท39
ครับ
ใกล้ๆชินเซ็นซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับ
ครับเป็นฟิชมาร์เก็ตตัวใหม่ครับ
จะมีงานเมื่อไหร่แล้วก็จะมีไฮไลท์อะไรในงานบ้างครับคุณไตรเตชะ
ครับเราจะมีการจัดงาน The Showcase นะครับ เป็นการนำห้องตัวอย่างของโครงการศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท 39 เนี่ยมาเปิดให้ชมครั้งแรกเลยนะครับ
อืม
ก็จะมีแบบห้อง 3 แบบเลยนะครับ ตั้งแต่ 1 ห้องนอนแล้วก็
ครับ
2 ห้องนอนนะครับ
อืม
เราจะมีการจัดงานในวันที่ 3 แล้วก็ 4 มิถุนายนนี้นะครับ
วันเสาร์ที่3และอาทิตย์ที่4มิถุนายนนี้แล้วนะครับจะมีไฮไลท์อะไรบ้างในงานนี้ครับ
นอกจากที่จะแน่นอนว่าได้ชมห้องตัวอย่างที่เราเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆแล้วนะครับ ในงานในวันเสาร์นะครับ
อืม
เราก็จะมีการนำศิลปินนะครับ เป็น Room 39 นะครับ
Room 39ที่นักร้องนำก็คือหน้ากากทุเรียนหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
อย่างนี้คนไม่ตึมเหรอเนี่ยโอ้โหใครๆก็อยากจะเจอหน้ากากทุเรียนนะ
ครับ ก็จะมีการจัดเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับ
มีมินิคอนเสิร์ตของ Room 39 ด้วยนะครับ
ครับผม
ในงาน The Showcase ระหว่างวันเสาร์ที่ 3 และอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนี้แล้วนะครับที่ที่ตั้งของโครงการศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท 39 นะครับซอยสุขุมวิท 39 นะครับจะพบอะไรจะมีอะไรเป็นพิเศษในงานอีกบ้างไหมครับ
ครับ ตอนนี้ก็ยังมีห้องในทำเลที่ดีๆนะครับ ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นท่านแรกๆนะครับ
อ่า
เราจะมีการนำห้องล็อตใหม่เข้ามานำเสนอนะครับ แล้วก็
อืม
เปิดในโครงการนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งสำหรับลูกค้าที่คิดว่าอยากได้ห้องในทำเลที่ดีๆนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเคยไปในช่วงแรกๆแล้ว เอ๊ะ มันไม่มีห้องที่ในมุมที่อยากได้
อืม
100% แล้ว ตอนนี้มีเปิดเพิ่มนะครับ
ครับ อ่า
รวมถึงจะมีการให้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ
อืม
สูงสุด 5 ล้านบาท
อื้อฮือต้องบอกว่ามาดูห้องตัวอย่างด้วยมาชมคอนเสิร์ตแล้วก็มาดูสิทธิพิเศษต่างๆมากมายดูแล้วถูกใจก็สามารถจองได้เลยนะครับ
ครับ
ในงาน The Showcase นะครับเสาร์ที่ 3 และอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนี้ณที่ตั้งของโครงการศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท 39 ซอยสุขุมวิท 39 นะครับไปพบกับคอนเสิร์ตไปดูห้องตัวอย่างแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆมากมายในงานนี้นะครับอยากให้ใครบ้างที่ไม่ควรพลาดสำหรับการไปในงานวันที่ 3 วันที่ 4 มิถุนายนนี้ครับ
ครับก็เราคิดว่าเรามีการนำโครงการในทำเลดีๆออกมาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับแต่หนึ่งในทำเลที่ดีที่สุดที่เราเคยทำมาก็คือโครงการนี้เลยนะครับ
อืม
ศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท 39 ซึ่งเมื่อเทียบกับราคาขายต่อตารางเมตรที่เราทำนะครับโครงการนี้ขายเฉลี่ยอยู่ที่ 130,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งผมคิดว่าเป็น price point ที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับทำเลสุขุมวิท
อืม
แล้วก็สามารถปล่อยเช่าได้ในยิวที่ดีมากๆจริงๆนะครับ
ครับ
ถ้าเราไปเช็คในสุขุมวิทเนี่ยปกติแล้วได้ยิวกัน 5-6% ทั้งที่ขายระดับราคา 200,000 บาทต่อตารางเมตร หาได้ไม่ยากแปลว่าโครงการนี้ถ้าระดับราคาต่อตารางเมตรต่ำขนาด
ครับ
130,000 บาทต่อตารางเมตร
ครับ
ก็น่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดีได้ไม่ยากเลยนะครับ
เรียกว่ามีแต้มต่อตั้งแต่ตอนซื้อแล้วนะครับ
ครับผม
โครงการศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท 39 อย่าลืมนะครับเสาร์ที่ 3 อาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนี้ที่สำนักงานขายของโครงการนะครับไปชมห้องตัวอย่างไปชมมินิคอนเสิร์ตของ Room 39 นะครับและก็พบกับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายสำหรับโครงการนี้เอาละครับเป็นงานดีที่ไม่ควรพลาดกันวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณไตรเตชะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนมาคุยให้ฟังนะครับและใครสนใจโครงการของศุภาลัยก็เชิญเลยนะครับเชิญได้เลยครับทั้งหมดนี้คือรายการวิทยุ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงอย่าลืมนะครับอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามเราก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากคำถามอย่าลืมนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวฝากคำถามเข้ามาได้เลยวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน